สวัสดีนะครับ มาอีกแล้ว <laughs> หมานครับ ช่วงนี้หมานมาก รถขุด จะออกงานบ่อยครับ ระวังรถเด้อฮัม ระวังมอไซค์ ว้าเสาไฟเสาไฟเอาไว้ ไอ้ เคครับ 913 วันนี้มาขุดตอครับ ตอเยอะมาก ตรงนี้เขาจะปลูกบ้านครับ ไม่น่าจะนาน ไม่น่าจะเกินชั่วโมง หนึ่งตอ สองตอ สามตอครับ งานเหมาครับ ตอละ20 บาท <laughs> ไหวป่ะ ถ้าไม่ไหวก็เอารถไว้นี่แหละ <laughs> ไม่ต้องเอากลับ <laughs> ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านครับวันนี้ มาเลยมาเลย เรารถเล็กครับได้เปรียบ ป่าไปหาแมคโครมาแล้ว แมคโครใหญ่ครับแมคโครเอา5,000ครับ <laughs> เราเอา1,500พอ <laughs> รถใหญ่ก็โอ้ ตามจริงอะมันเข้าได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่คุ้มค่าย้ายเขานะครับ งานนิดๆหน่อยๆก็เก็บได้อยู่ครับ รุบ นิ่มๆครับ หนึ่งสองสามสี่ต่อครับ เรียบร้อย หนึ่งต่อครับ ได้ไปแล้ว20 <laughs> ผมเคยเอารถไถเนาะคันนู้นนะครับ ดันตอนที่จะปลูกบ้านนะครับ ดันต้นว่าครับ แหมเหนื่อยครับ ขุด ทั้งวันน่ะ ไม่ออกนะครับ ไม่ล้มยังไงก็ไม่ได้แล้วสุดท้ายได้ไปจ้างแมคโครเขาตอนนั้นยังไม่มีแมคโครครับ เขาก็เอาไป1,100เนาะสะกิดสองทีครับหลุด <laughs> โอ้โห แต่นี่น่าจะออกง่ายครับจะไวอยู่ แต่ว่าจะไปหนักต่อมะขามหน่อย ตอนนี้ไม่น่าจะนานครับ ประมาณ 10 นาที ขุดง่ายนะดินหลวมแล้วนะครับ โอ้ตั้งแต่ทำเครื่องมาใหม่ครับไม่ได้ทำเครื่องทำลูกปั๊มครับ ลูกปั๊มน้ำมันครับโอ้โหแรง เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ครับ ปั๊มติ๊กใช้ของแท้ แล้วก็ลูกปั๊มเป็นของเทียมครับ NLR ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าลูกไอ้เจ้าปั๊มติ๊กนะครับก็ ใช้ของเทียมอันละ500ก็ ไม่กี่วันครับก็ไปแล้ว ผ่านไปแล้ว5 นาทีครับ ยังไม่ขึ้นครับ ตรงนี้เขาจะปลูกบ้านนะครับท่านผู้ชม โบราณถือมาครับ ห้ามมีเลยนะครับไอ้เจ้าตอครับ ห้ามมีถ้าเกิดปลูกบ้านค่อมตอเนี่ย เขาบอกมันไม่ดีเนาะ เขากลัว แบบรากมันจะแทงขึ้นมาแล้วบ้านมันจะแตกหรือเปล่า เขาบอกมันไม่ดีนะครับ <laughs> เจอสมบัติเหรอ
ท่อน้ำอะไรอ่ะ
ท่อเก่า
ท่อเก่าวะ
เออท่อเก่าไม่เป็นไร เห็นท่อน้ำแล้วใจคอไม่ดี <laughs> เดี๋ยว ท่ออะไรปะ โอ้ยอย่าไปขึ้นเดี๋ยวท่านผู้ชม ผ่านไปประมาณ10 นาทีครับ10 กว่านาทียังไม่ขึ้นครับ โอ้ย ดีแล้วเราฟิตรถมาใหม่ครับ ว้า ตัวกระดกครับ เอาขึ้นไหมเอา โอ้ตูดกระดกครับ <laughs> แหมขึ้นยากแต่ว่า น่าจะหลุดแล้วแหละนะ ผมแล้วก็ลุ้นตัวโกงนะอยากให้มันขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ เอาไว้นี่แหละ นี่ก็ได้ เออ หักออกมา แหม ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินนะครับ รอสัก 10 กว่านาทีครับ กว่าจะได้นะตอนี้นะ หลุมใหญ่มาก
เอามาทำไงวะ
ถมเลย
ถมเลยนะ
เออ <laughs> ต่อเอาคืน <laughs> ไป เหลืออีกสองตอครับ ใหญ่ๆ <laughs> นู่นอีก น่าจะมืดวันนี้ ไป แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ